สวัสดีครับวันนี้รับรถ SUZUKI VERDE 50cc นะครับรถป๊อปนะครับ อะไหล่ค่อนข้างหายากนะครับรุ่นนี้เนื่องจากคันสตาร์ทกดไม่ลงเราไปเริ่มกันเลยครับ นี่นะฮะเราก็ เริ่มรื้อๆถอดๆต้องถอดอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่า รถค่อนข้างอายุเยอะแล้วนะครับพลาสติกบางอันอาจจะกรอบแตกนะครับอาจจะมาแตกตอนเราถอดก็ได้นะครับ ต้องถอดอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่าเดี๋ยว รถลูกค้าเกิดความเสียหายนะครับ นี่นะฮะพวกปลั๊กเปิร์กก็ต้อง ดูต้องถอดให้ดีนะครับบางปลั๊กก็เริ่มไหม้เริ่มอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูนะครับ ผมก็ service ไปให้ด้วยนะครับถ้าปลั๊กถ้าเริ่มเสียเริ่มอะไรแล้ว ลูกค้าไหนๆจะถอดมาทีลูกค้าก็จะไม่ต้องรื้อถอดแล้วนะครับ เนี่ยครับน็อตบางตัวก็ หัวเริ่มเสียเริ่ม burn นะครับผมก็ ตอนประกอบคืนก็ เปลี่ยนให้ใหม่หมดครับ เนี่ยนะฮะ นี่ก็เริ่มถอดกันไป นี่ถอดฝาสูบ เช็คดูซิว่ามีอะไรมีรอยหรือเปล่า นี่ฝาสูบถอดมาแล้ว ก็ยังไม่หมุนนะครับเดี๋ยวถอดเสื้อสูบต่อเลย พอถอดออกมาปุ๊บนี่นะครับลูกไม่เป็นรอยนะครับลูกสูบไม่ติดนะครับเสื้อสูบก็อยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่เป็นรอยไม่มีรอยติดอะไรแหวนเหวินอยู่ในสภาพดีนะครับ อันนี้ผมก็ต้องสันนิษฐานว่าเป็นที่ก้านแล้ว ก้านติดหรือเปล่าลองโยกก้านดูก็ไม่ไปแต่ก้านไม่คอนนะครับผมก็เริ่มสงสัยแล้ว ใจก็คือแบบเดี๋ยวลองผ่าดูแล้วกัน ว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ เพราะก้านยังใช้ได้อยู่นะครับ ถอดไปปุ๊บ ถอดฝั่งจานไฟ ตัวนี้รุ่นนี้จะไม่มีตัวดูดนะครับต้องใช้เทคนิคในการถอดนะครับ นี่ถอดมาปุ๊บเจอเลยครับ นี่วงล้อแม่เหล็กแตกนะครับวงล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับแตก นี่มันก็เลยทำให้ไปขัดนะครับ ขัดข้อเหวี่ยงนะครับทำให้คันสตาร์ทกดไม่ลงนะครับ เนี่ยฮะ นี่ เนี่ย ดีนะครับมันไม่ไปโดนมัดไฟนะครับไม่งั้นเสียหายเยอะแน่นอน นี่อันนี้ผมก็ ถามอะไรพักพวกนะครับ มีนะครับตรงรุ่นนะครับเจแปนมือสองสภาพดีนะครับ อะไรซูซูกิค่อนข้างหายากนะครับแต่ว่าก็พอหาได้ครับ นี่ก็เปลี่ยนไปเลยตรงรุ่น นะครับ ประกอบ อันนี้น้ำยาก็เป็นน้ำยาทำความสะอาดอิเล็กทรอนิกส์โดยตรงนะครับ เกี่ยวกับระบบไฟนะครับ เราจะไม่ใช้น้ำมันเบนซินหรือว่าโซเนกอะไรฉีดล้างครับ เพราะว่าอาจทำให้เกิด ช็อตเกิดความเสียหายได้นะครับ เพราะว่าอะไรพวกนี้เราไม่ค่อยได้ถอดอยู่แล้ว ล้างทำความสะอาดไปเลยนะครับ ทีเดียว พันเชอร์อะไรเนี่ยทำไม่หมด นี่นะฮะก็ประกอบไป ตอนนี้เครื่องกดลงเรียบร้อยแล้ว ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้ตัวเดียวแหละ เพราะว่าก้านไม่เป็นไร ลูกสูบไม่เป็นไรนะครับ คิดว่าน่าจะแผงแม่เหล็กมันคงจะไปขัดนั่นแหละ ก็ประกอบกันไป นี่ประกอบ น็อตตัวไหนไม่ดีผมก็เปลี่ยนให้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเผื่อลูกค้าเอาไป service เองจะได้ไขง่ายๆครับ เดี๋ยวหัวเสียไขยากอีก พอมันอยู่ในรถแล้วมันก็ประกอบยาก อันนี้เอาขึ้นลำเรียบร้อย เตรียมตัวต่อสายนะครับ ก็เดี๋ยวพอต่อสายอะไรเสร็จผมก็จะลองทำการสตาร์ทก่อนนะครับ ลองแล้ว
ประกอบเข้าล่างเรียบร้อย เดินระบบสายไฟเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันว่า จะติดไหม Coming soon พร้อมกลับมาโลดแล่นเหมือนเดิม เปลี่ยนคลัตช์หรือว่ากรอบให้เรียบร้อย
ครับผมหลังจากประกอบเสร็จสตาร์ทเครื่องลองเครื่องเรียบร้อยโอเคติดแล้วก็ประกอบคืนเหมือนเดิมนะครับ ชุดสายไฟเราก็คืออยู่ในตำแหน่งเดิมครบถ้วนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นน่ะถ้าเราร้อยผิดรู ผิดทางนะฮะสายไฟมันจะไม่ถึงกันนะครับ เพราะว่า ทางญี่ปุ่นเขาคิดมาแล้วนะครับ ทำมาเป๊ะๆเลย ร้อยผิดไม่ได้แน่นอน เราว่าร้อยทางเดิม ใช้ตัวรัดของจากโครงนะครับ เหมือนเดิม นี่นะฮะ ทำ standard เลยนะครับ ค่อยๆทำ งั้นพลาสติกอาจจะแตกกรอบในระหว่างที่เรารื้อประกอบต้อง save ให้ลูกค้าก็ด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ พอประกอบเสร็จก็เนี่ยนะฮะเช็คความเรียบร้อยอีกที ถ้าใครสนใจซ่อมหรือติดต่อซื้ออะไหล่ SUZUKI VERDE นะครับ ติดต่อช่างแป๊ะ 38 BIKE นนทบุรีขอบคุณครับ